อ้าวก็เอาเรื่องที่เป็นวิชาการเอาเรื่องที่เป็น
ครับ
หลักการที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุน
เออ
นะและเรื่องของ
ครับ
macroeconomics
ฮะ
มาตัดรสชาติ
แต่รสชาติ
เรื่องที่มันเป็นสีสันเรื่องแบบชาวบ้านชาวบ้าน
นะ <laughs> นะครับ
นะฮะ ต่อเนื่องมาดูกรณีของ คดีโกงหุ้น Wind Energy Holding นะครับที่ล่าสุดเนี่ย
ครับ อือหือ
ทางศาลพาณิชย์อันนี้เราก็ แปลมาตรงตัวนะฮะก็เป็นคดีความที่นายนพพรสุภพิพัฒน์แล้วก็บริษัทของนายนพพรอีก 3 แห่ง ประกอบด้วย Symphony Partners Next Global Investments และ Dynamic Link Ventures เป็นโจทยื่นฟ้องจำเลย 17 รายนะฮะก็เป็น The High Court of Justice นะฮะ King's Bench Division Business and Property Court of England and Wales Commercial Court นะก็ Commercial Court ตรงนี้เราก็ขออนุญาต
อือหือ ครับ
translate นะฮะแปลมาเป็นภาษาไทยว่าศาลพาณิชย์แล้วกัน แต่ดูจากบทบาทนะฮะแล้วก็ใน
ครับ อืม
รูปแบบของคดีนะฮะก็อาจจะคล้ายคลึงกับศาลแพ่งบ้านเรา แต่ก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของเงื่อนไขและรายละเอียดไล่เรียงดูกันอีกสักครั้งหนึ่งจำเลย
อ่าครับ
17 รายในคดีนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งเนี่ยประกอบด้วยนายนพณรงค์เดช2นะฮะนางเอมมาลูอิสคอลลินส์3นายทันเหรียญสุวรรณ จำเลยที่ 4 นายอามานลาคานีจำเลยที่ 5 นางคาดิจาบิลลานซิดดิกี จำเลยที่ 6 บริษัท Column Investments Limited จำเลยที่ 7 บริษัท Kelestan Holdings Limited จำเลยที่ 8 บริษัท ALKBS จำเลยที่ 9 บริษัท Golden Music Limited จำเลยที่ 10 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน จำเลยที่ 11 นายอาทิตย์นันทวิทยา จำเลยที่ 12 บริษัทคอนวอลลิสลิมิเต็ด จำเลยที่ 13 นายวีระวงศ์จิตมิตรภาพ จำเลยที่ 14 ดร.เกษมณรงค์เดช จำเลยที่ 15 คุณหญิงกอแก้วบุญยจินดา จำเลยที่ 16 นายประเดชกิติอิสรานนท์และจำเลยที่ 17 นายณัฐวุฒิเผ่าโบรม
อืม
อันนี้ก็ตาม
ครับ
คำฟ้อง
อือฮึ
นี่เลยนะฮะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้
ฮะ
ผลการตัดสิน นะ คดีล่าสุดที่ออกมา ปรากฏว่าในส่วนของ จำเลยที่
อือฮึ
5 คือนางคาดิจาบิลลานซิกดิกี้เป็นภรรยาของนายอามานลาคานี จำเลยที่ 10 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และจำเลยที่ 11 นายอาทิตย์นันทวิทยาศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด
อือฮึ
ในส่วนของข้อกล่าวหาที่นายนพพรและบริษัท
ครับ
ได้มีการไปฟ้องร้องกันในครั้งนี้แล้วก็ไม่ต้องมีส่วน ร่วมในการชดใช้ค่าเสียหายให้กับนายนพพรสุภพิพัฒน์
อ่าอันนี้สามรายนี้รอดนะรอด
3 รายรอดก็พ้นมลทินเพราะศาลตัดสินแล้วนะฮะไม่มีความผิด
รอด พ้นมลทินไป อ่าครับ อ่าฮะ
ในส่วนของการฟ้องร้องคดีในครั้งนี้เนี่ยก็ตามที่เราได้เปิดหัวกันไปเมื่อช่วง สัปดาห์ที่แล้ว
อือหือ
นะ ว่าทางนายนพพรเองก็ได้มีการกล่าวหาว่าจำเลยทั้ง 17 รายนี้ได้ร่วมกันล่อลวงให้นายนพพรเนี่ยขายหุ้นให้กับนายนพในราคาหรือว่าในมูลค่าที่มันต่ำกว่า ความเป็นจริง
อ่า
นะเพียงแต่ว่าในการ พิจารณาคดีนี้เนี่ยก็มีการนำเอากฎหมายจากหลายประเทศเข้าไปประกอบการพิจารณาด้วยนะครับทั้งกฎหมายประเทศไทย
อืม
กฎหมายฮ่องกงกฎหมายสิงคโปร์
ครับ
กฎหมายเบลิส
อืม
กฎหมาย British Virgin นะ
อ่าครับ
ก็มีความ น่าสนใจ
อืม
นะอย่างกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยก็มีการหยิบยกเอามาตรา
ครับ
เอาที่สำคัญสำคัญเป็นไฮไลท์นะอย่างมาตรา
อ่าฮะ
350
อ่า350นะฮะ
ซึ่ง 350 เนี่ยมันเป็นเรื่องของการโกงเจ้าหนี้
อ๋ออ๋อโกง
และโดยสรุปจะบอกว่าคดีนี้เป็นคดีโกงหุ้น Wind Energy Holding
อ่าครับ
ก็น่าจะตรงประเด็นมากที่สุดแล้วล่ะนะ
อืม ครับอืม
โอเค ในส่วนของการกล่าวหาเรื่องของการโกงเจ้าหนี้มีการฟ้องร้อง มูลค่าความเสียหาย 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
นะแต่คำพิพากษาออกมาเนี่ยก็สั่งลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 900 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยกลมๆนะ
ครับ
ก็ตกอยู่ มากกว่า
สาม
ต้องบอกว่าน่าจะมากกว่า 30,000 ล้าน
อืม
อยู่นิดๆประมาณ 30,000 เศษๆซึ่งจำเลยทั้ง
30,000 อ่า อ่าอ่า
14 รายก็เดี๋ยวจะมีหน้าที่ต้องร่วมกันชดใช้ต่อไป
โอ้โห
ทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่
อืม
การบังคับ
อืมบังคับ
คดีตามคำพิพากษา
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับคดีแพ่ง
อืม
ฉะนั้นการจะบังคับเอาทรัพย์สินของจำเลยเนี่ยมาชดใช้ให้กระโจทก์ในฐานะผู้เสียหาย
ครับ อ่า อืมครับ
ตรงนี้ต้องจับตามองว่าเขาจะไปบังคับอะไรกันอย่างไรถูกไหมเพราะถ้าเราดูจากรายชื่อจำเลยทั้งหมดที่ต้องร่วมกันชดใช้แล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม
ผมว่า
อืม
<laughs> เอาจริงๆนะ
อืมอืม
รวมกันแล้วเนี่ยแต่ก็เทียบกับที่ศาลสั่งลงมา
ครับ โอ้โห
30,000 กว่าล้านเนี่ย
อืม
ดูไม่น่าจะมีใครมีปัญญาจะไปจ่ายได้นะ
<laughs> เออเออ
อย่างนพณรงค์เดชซึ่งเป็นชื่อตัวละครสำคัญในเรื่องนี้เนี่ย
อืม อืม
แต่ผมว่าวันนี้ 30,000 ล้านกับนพเอาจริงๆ
อืม
30,000 ล้านกับนพเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นของคู่กันมาแต่แรกอยู่แล้วนะ
อืม <laughs> ไม่ใช่ของ
คือ
กัน
คุณไม่ใช่คนคู่ควร
อ่า
กับทรัพย์สินหลักหมื่นล้านน่ะ
อ่าฮะ
คำถามคือแล้วหุ้น
ครับ
ที่ไปโกงเขามา
อ่า
อันนี้ตามคำตัดสินด้วยแล้วไม่เพียงแต่คำตัดสินของศาลพาณิชย์ที่ประเทศอังกฤษครั้งนี้นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
อืม
ก็เคยมีคำชี้ขาด
อ่า
นะแล้วก็มีการไปบังคับคดีกันต่อ
อืม
ที่ศาลในต่างประเทศอย่างศาลที่ British Virgin นะที่เป็นตัวบ่งชี้ว่า
อืม
นพณรงค์เดชเนี่ยไปชักดาบค่าหุ้น
อ่าอ่าอ่า
นพพรจริงๆเพราะอนุญาโตก็ชี้ขาด
ครับ
ว่าให้นพเนี่ยในฐานะผู้ซื้อนะไปทำการชำระเงินให้มันครบซะ
อืม อ่า
ติดค้างเขาอยู่เท่าไหร่ก็ไปจ่าย
อ่า
นะนพพรเขาก็เอาคำชี้ขาดของอนุญาโตไปบังคับต่อที่ศาล
อือฮึ
ในแต่ละประเทศที่เกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งศาลเนี่ยก็มีคำสั่งออกมาแล้วทั้งศาล British Virgin ศาลประเทศไทย
ครับ
ก็มีคำพิพากษาให้บังคับคดีตามที่ผู้ร้อง
อือฮึ อ่า
ก็คือโจทก์เนี่ยเขาไปยื่นไว้
อ่าอ่าอ่าครับ
นะนั้นการชักดาบหุ้นเนี่ย
อือฮึ
จะเรียกว่าเป็นการโกงผมว่ามันก็คงจะไม่ได้ผิดนัก
อืม
ถูกไหม
<laughs> ความหมายไม่ต่างกันมาก
เอานะ
<laughs> เออ
ก็นบเนี่ย
ครับ
น่าสนใจคำถามคือ ในส่วนของการบังคับคดีคุณสุภชัยครับ
อ่า
จะไปบังคับเอาหุ้น ที่ไปโกงเข้ามาได้ไหม
อืมก็
อย่างหุ้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่ว่านบเอง
ครับ อือฮึ
ใช้2บริษัทของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซื้อมาจากนพพร
อือฮึ
ย้อนกลับไปเกือบ10 ปีที่แล้ว
โอ้โห อ่าฮะ
นะ มีทั้งตัวของ KPN Energy Thailand มีทั้งตัวของ Fullerton ที่จดอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะเป็น2นิติบุคคลที่ไปซื้อหุ้นมาจากนพพรสุภพิพัฒน์แล้วมันก็ปรากฏ
อือฮึ ครับ
story ปรากฏข้อเท็จจริง
อ่า
ว่านพเนี่ยก็ได้สั่งการให้2บริษัทนี้โอนหุ้น Wind Energy Holding
อืม
นะฮะ ออกไป ตามบัญชีต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัญชี offshore ของนายทันเหรียญสุวรรณ
อือฮึ
บัญชี offshore ของนายอามานลาคานีบัญชี offshore ของนางเอมมาลูอิส
ครับ
บัญชี offshore ของณัฐวุฒิเภาบรมและอาจจะมีอีกสักหนึ่งหรือ2คนที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ ครับ
มีการโอนไปที่ Golden Music ก้อนใหญ่
อ๋อ
คือต้องบอกว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยนบที่ไปซื้อหุ้น Wind Energy Holding จากนพพรมา
อืม
มันเป็นการซื้อทางอ้อมเพราะเขาไปซื้อ REC เป็นเจ้าของ Wind 60% ถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
งั้นไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยคือ 40% จาก 60%
อืมครับ
นะฮะถูกโอนไปไว้ที่ Golden Music ที่ฮ่องกง
อ๋อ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 
นี่ก็เลยเป็นที่มาของการต้องนำเอากฎหมายฮ่องกงเอาอะไรต่างๆมาใช้
อืม
ก็ปูเรื่องกัน ประมาณนี้ละกันทีนี้
ครับ
คำพิพากษาเนี่ยล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาเป็นสาธารณะแล้ว
อือฮึ
400 กว่าหน้า
400กว่าหน้า
บูรพากับสุภชัยขอเวลาย่อยข้อมูลสักนิดหนึ่ง
เออเออเออ
400 กว่าหน้า
อืม
และไม่ได้อยู่ในภาษาแม่ด้วย
เออ
แต่ขอเวลาย่อยข้อมูลสักนิดหนึ่งแต่ที่เราจับมาเป็นประเด็นหลักในวันนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
ไฮไลท์สำคัญมันไปตกอยู่ที่ชื่อจำเลยที่
อือฮึ
13 นั่นคือนายวีระวงศ์จิตมิตรภาพ
อืม
วีระวงศ์จิตมิตรภาพเนี่ยเป็นทนายความผู้ก่อตั้งเป็นทนายความหุ้นส่วนของบริษัทที่ปรึกษากฎหมายชั้นนำของประเทศไทย
ครับ อือฮึ
ถือว่าเป็น top four ของประเทศไทยนะ
อ่า
นั่นคือ WCP
อ่า
ชื่อในอดีตเนี่ยคือวีระวงศ์ชินวัตรแอนเพียงพนอ
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อที่เขาบอก law firm ใหญ่ๆดังๆเนี่ยนะ
ก็บ้านเราจะมี Baker McKenzie
วีระวงศ์ อ่า
มี WCP มีสยามพรีเมียร์
ครับ อ่า
มีแฮนตันนะมี Herbert Smith
อืมอืม อ่าอ่า
ปัจจุบันมี KAP คือ Gudan and Partner
อ่าอ่า
ซึ่ง Gudan and Partner วันนี้จะว่าไปแล้วถ้าเอาตาม
ครับ
head เขา
อืม
นะฮะก็คือบรรดา partner บรรดาทนาย
อืม
ด้วย sizing วันนี้ KAP น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อืมอืม
นะแล้วก็ด้วยจำนวนของเคสที่ไป handle ในแต่ละเรื่องเอาว่ากันไปแต่ชื่อของ
ครับ
WCP
อืม
ซึ่งวันนี้ไม่มีเพียงพนอแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
แต่ก็คุ้นหูคุ้นตากันนะฮะ WCP
อืม
วีระวงค์เป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
และเป็นทนายความหุ้นส่วน ตลอดจนเป็นบอร์ดของ WCP ด้วย
อืม
วีระวงศ์นี่ถือว่าเป็น big name นะฮะในวงการกฎหมายของประเทศไทย
อืม ครับ
นะชื่อก็สะเทือนเลือนลั่น
อืม
นะทั้งในวงการศาลทั้งในวงการ นักกฎหมายทั่วไปในวงการธุรกิจ
อืม อ่า
บริษัทห้างร้านขนาดใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกความของวีระวงค์ด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ อืมเออ
บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของประเทศ
ครับ
นั่นก็เป็นลูกความของวีระวงค์
อ่าเออเออเออเป็นลูกความดู
นะก่อนหน้านี้ หลายบริษัทในเครือของเจ้าสัวเจริญ
ครับ
ก็เป็นลูกความของวีระวงค์
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างนะ
อ่าอ่าอ่าครับ
จะมีอื่นๆก็ผู้ผลิตกระดาษรายใหญ่ของโลกก็เป็นลูกความของวีระวงค์
ครับ อืม อืมอืมอืมครับ
นะ ก็เอาละฮะก็ถือว่าเป็น super big name คนหนึ่ง
อืม
นะชื่อไปอยู่ที่ไหนก็สะเทือนเลือนลั่นที่นั่น
อ่า
คุณวีระวงค์จิตมิตรภาพจำเลยที่ 13 ก็ถูกตัดสินนะฮะว่ามีส่วนร่วมการกระทำความผิดในกรณีนี้ด้วย
อืม
ซึ่งเราเนี่ยอยู่ระหว่างการ กระเทาะข้อมูล
ครับ
จากคำพิพากษา 400 กว่าหน้าจุดที่น่าสนใจประเด็นที่ต้องโฟกัส
อืม
ศาลมีคำพิพากษาอย่างไรหรือเปล่าเกี่ยวกับวีระวงค์จิตมิตรภาพว่ามีส่วนช่วยเหลือหรือมีส่วน
อืม
ร่วมในการ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสัญญา
อ๋อ
นะ
อ๋อครับ
จะเป็นลักษณะของการทำสัญญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
อืมอืม
ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปกระเทาะดู
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในรายละเอียดของคำพิพากษาแต่เชื่อว่ามันน่าจะมี
ครับ
อะไรในลักษณะประมาณนี้
อืมอืม
มันจึงเป็นเหตุที่ทำให้พอผลการตัดสินของคดีที่อังกฤษนี้ออกมา วีระวงค์จิตมิตรภาพอันนี้ก็ปรากฏเป็นแฟกต์เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะขณะนี้คือได้มีการทยอย
ครับ
ลาออกจากการดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการ
อืม
ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นหลายแห่ง
อืม อ่าอ่าอ่าครับ
นะ คุณสุภชัยเจียระไนในส่วนนี้สักหน่อยเป็นอย่างไร
ครับนี่ที่เป็นทางการชัดเจนก็คือ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับนายวีระวงศ์เองก็มีการลาออกจาก อย่างบริษัทแรกก็คือ Berry Yuker จำกัดมหาชนหรือว่า BJC นะฮะยื่นใบลาออกแล้วนะครับเมื่อวานก็มีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ทาง
อืม
BJC ก็มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ในช่วงเย็นนะครับถัดจากนั้นมาฮะข้ามมาอีกนิดหนึ่งนะฮะบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC ก็แจ้งตลาดทรัพย์เช่นกันว่านายวีระวงศ์จิตมิตรภาพได้ลาออกจากการเป็นกรรมการด้วยเช่นกัน
อืม
อันนี้ที่ชัดเจน 2 บริษัทแล้วนะที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่มีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์ว่าได้ลาออกแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนายวีระวงศ์เองก็ยังเป็นกรรมการอีกหลายบริษัทนะในตลาดหลักทรัพย์และก็นอกตลาดหลักทรัพย์นะครับอาทิเช่นเป็นกรรมการของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนหรือว่า SCB นะฮะเป็นกรรมการของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือว่า BDMS นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็เป็นกรรมการอยู่บริษัทที่อยู่นอกตลาดอย่างกรณีของบริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน และก็กรรมการของบริษัทยักษ์สาจำกัด อันนี้ตัวอย่างนะเบื้องต้นที่เป็นนั่งเป็นบอร์ดอยู่แต่ที่ชัดเจนอย่างเป็นทางการแล้วก็คือลาออกจาก
อืม
AWC แล้วก็ BJC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในฐานะของนักกฎหมายในฐานะของเจ้าของ law firm คุณวีระวงศ์เองก็ได้รับเชิญให้ไปเป็นกรรมการในบริษัทอยู่หลายแห่งด้วยกัน
อือฮึ
ยักษ์ใหญ่อย่าง AWC BJC นี่ก็เป็น2บริษัทนะ
อือฮึ
ที่อยู่ในกลุ่มของ เจ้าสัวเจริญ
ครับ
นะ
อือฮึ
อื่นๆก็จะมี SCBX ซึ่งที่ SCBX เนี่ยมันมีหลายประเด็นนะฮะที่มันมี ต้องบอกว่ามันมีประเด็นที่เกิดขึ้นจากความเกี่ยวพัน ของคุณวีระวงศ์ในฐานะกรรมการของธนาคารและในฐานะที่ปรึกษา
อ๋อ
ของบรรดาลูกค้า SCB ทั้งหลาย
โอ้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 
แต่ประเด็นนั้นเอาละว่ากันไป
ครับ อือฮึ
มันยังไม่ได้มีหลักฐานหรือมี ประเด็นปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนมากนักนะครับแต่ที่นี่เดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการทยอยลาออกจาก SCBX ลาออกจาก BDMS
อือฮึ
Big C Super Center นี่ก็เป็นบริษัทที่เคยอยู่ในตลาดนะครับมีการ delist ออกไปแล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมยื่น filing
อือฮึ
ที่จะกลับเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
บริษัทยักษ์สานี่แม้จะอยู่นอกตลาด
อ่า
แต่ก็ยักษ์ตามชื่อนะ
ยักษ์ตามชื่อยักษ์ตามชื่อนะครับ <laughs> ยักษ์สานะฮะ
โอเค
ฮะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด ตั้งคำถาม
อือฮึตั้งคำถาม
คาบเกี่ยวกับคำพิพากษาที่ออกมา
อืมอืม
มันต้องมีถ้อยกระบวนความหรือมีเนื้อหาใจความอย่างไรที่ทำให้บิ๊กเนม
อืม ครับ
อย่างวีระวงศ์จิตมิตรภาพ
อือฮึ
ที่ไม่ค่อยจะปรากฏว่าเพลี่ยงพล้ำให้อะไรได้ง่ายดายนักเนี่ย
อืม
ถึงขั้นยอมลาออกจากบริษัทเหล่านี้
อา เออๆๆๆ
การลาออกเนี่ยเอาละในเชิงของรายได้
อือฮึ
มันคงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อคุณวีระวงค์
อือฮึ
อยู่แล้ว
อาๆ
เพราะดูจากสง่าราศี
อะฮะ
ดูจากโงเ่เฮงท่านก็เป็นผู้มีสตุ้งสตัง
อาๆ
แล้วก็เป็น big name ในวงการกฎหมายของประเทศไทยอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วแหละ
อาๆ
ก็น่าจะเป็นทนายความที่รวยติดอันดับ top ของประเทศ
อือฮึ
หรืออาจจะมากที่สุด
อือฮึ
ในประเทศเลยก็ว่าได้ฉะนั้นรายได้จากการเป็นกรรมการคงไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรสำหรับคุณวีระวงค์แต่การยอมลาออก
อืม <chuckles> การยอมลา
ผมใช้คำว่ายอมลาออกก่อนนะ
<chuckles> ยอมลาออก
จากบริษัทห้างร้านเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันทำให้เสียรังวัดในเชิงของ sentiment
อ๋อ
อย่าลืมว่าหัวใหญ่วันนี้ของ WCP ก็ยังเป็นคุณวีระวงค์อยู่
อาๆๆๆๆครับ
นะแต่ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้
อือฮึ
มันจะส่งผลถึงขั้นทำให้ลูกความรายใหญ่
อือฮึอืมๆๆครับ
อาทิเช่น ปตท.
อ๋ออ้อๆๆปตท <chuckles>
เขามีความจำเป็นจะต้องหยุดใช้บริการทางกฎหมายจาก WCP หรือไม่
อืมเออๆๆนะ
เพราะนี่ถึงขั้นต้องลาออกจากบริษัทในเครือของไทยเบฟในเครือของเจ้าสัวเจริญนะ
ลูกค้ารายใหญ่ อืมๆๆๆๆๆเออ
แล้วบริษัทห้างร้านต่างๆในเครือของเจ้าสัวเจริญอีกล่ะ
ครับ อือฮึโอ้โฮ
จะหายไปอีกเท่าไหร่
อาๆๆๆๆนะ <chuckles> อันนี้เอาแค่กลุ่มของเจ้าสัวเจริญนะ
ยังไม่ได้พูดถึงกลุ่มอื่นๆนะ
<chuckles> กลุ่มอื่นๆนะโอ้โฮ <chuckles>
อ้าวแต่ก็ว่าไปเถอะ
ครับอือฮึ
TOA
อืม
Family ตั้งคารวะคุณ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ใช้คุณวีระวงค์นะใช้ WCP มาเป็น คนขีดเส้นทางกฎหมายเหมือนกับลง
อือฮึ
เขาเรียกอะไรนะเส้นอาคม
<chuckles> อา
ไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายมันก้ำกลายเข้ามาในอาณาบริเวณของ Family ตั้งคารวะคุณจากเรื่องของ
อา อืม
Star Corporation ได้
เขาเรียกลงยันต์ใช่ไหม <chuckles> ประมาณ
เส้นอาคมนั่นแหละมาขีดเอาไว้
เออ เออๆ
นะก็วีระวงค์ท่านนี้เป็นคนดำเนินการให้
อืม
วีระวงค์เป็นคนดูแล Family ตั้งคารวะคุณอยู่
ครับ
อ้าวแล้วเรื่องราวมันออกมาแบบนี้
โอ้โฮ
จะยังไงกันต่อ
เออๆ
ผมว่าวันนี้ใน firm WCP เองก็เกิดความสั่นคลอนเป็นอย่างมาก
อือฮึ
ทั้งในแง่ของชื่อเสียง แล้วบังเอิญว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหัวเรือใหญ่ของ WCP ซะด้วย
อาๆๆนั่นน่ะสิ
งั้น ชื่อเสียงตรงนี้มันจะมีผลกระทบต่อลูกความหรือเปล่าที่อาจจะต้องมีการ terminate หรืออาจจะต้องหยุดใช้บริการของ
อืมๆๆ
WCP ซึ่งนั่นมันก็จะส่งผลทำให้เกิดผลกระทบในเชิงของรายได้
อา อะฮะ
ของ firm งั้นถ้าเกิดผลกระทบในเชิงของรายได้ของ
อา
firm มันก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องผลตอบแทน
อือฮึ
ของ partner ใน firm
อืม อาเออๆๆๆโอ้
เกิดปัญหาเกี่ยวกับผลตอบแทนของ partner ใน firm
ครับ
มันก็อาจจะมีการโยกย้ายกันครั้งใหญ่เกิดขึ้น
อือฮึ
และทนายความพวกบรรดา
อืม
Junior Senior Associate ทั้งหลาย
ครับ
ที่อยู่ใต้ partner แต่ละราย
อือฮึ
เขาก็มีแนวโน้มว่าถ้า หัวหน้าเขาถ้าเจ้านายเขา
อืม
ย้าย firm หรือไปเปิด
อืม
firm ใหม่ก็มีแนวโน้มว่าบรรดา
ครับ
Associate ก็ต้องตาม
อ๋อ
partner เหล่านั้นไปด้วย
เออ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  <chuckles> ก็ต้องไป
ถูกไหมฮะผมว่าเนี่ยมันมาถึงจุดเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญและมันเป็นจุดที่
เออ
WCP น่าจะอยู่ใน อารมณ์ในอากัปกิริยาที่มันสั่นคลอน
อืม
เอาเสียมากๆ
อืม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 โอ้โหเพราะว่าชื่อนะชื่อคุณวีระวงศ์ก็คือชื่อ สำนักงานเลยนะ
คือธุรกิจให้บริการทางกฎหมายเนี่ยคุณสุภชัยครับมันก็คล้ายๆกับกรณีผู้สอบบัญชีอย่าง
ครับฮะ
Deloitte
อ่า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 
นะมันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่บนความเชื่อมั่น
อืม
อยู่บนความน่าเชื่อถือ
ครับอ่า
ถูกไหมฮะ
อ่าใช่
งั้นการที่มีชื่อของหัวเรือใหญ่ของ firm ไปร่วมเป็นจำเลยแล้วถูกตัดสินว่าผิดคดีด้วยนั้นเนี่ยตรงนี้มันส่งผลมากน้อยอย่างไร
อืม
ขณะเดียวกันถ้าว่ากันตามหน้าเสือเนี่ยคดีแพ่ง ก็ปกติก็ถูกตัดสินมาว่าแพ้ก็จ่ายเงิน
อือฮึ อือฮึ
ก็จ่ายค่าเสียหายก็จบกันไป
อ่า
ไม่น่าจะถึงขั้นว่าทำไมจะต้องลาออกจากบริษัทเหล่านี้
อ๋อ
ในฐานะกรรมการแปลว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
เออ
โดยเฉพาะรายละเอียดของคำพิพากษา
อืมเออ
เข้าใจหรือยัง
อ่ามันจะมีหมิ่นเหม่เข้าข่ายการเขาเรียกว่าคุณสมบัติการเป็นบอร์ด ในบริษัทจดทะเบียนต่างๆหรือเปล่าเออนะครับ
เอาละนะครับอย่างที่กราบเรียน
ฮะ ครับ
คำพิพากษามัน400กว่าหน้าและไม่ได้อยู่ในภาษาแม่ บูรพากสุภชัยขอเวลาในการเจียระไนข้อมูล
ครับ
นะและเดี๋ยวคงจะได้นำเอามาเสนอไปทีละเปราะ2เปราะ
อือฮึ
แต่บอกเลยเรื่องนี้ โกงหุ้น วินอยู่นอกตลาดก็จริง
อ่า
นะแต่มันมีผลกระทบ
โอ้โห
ต่อสาธารณะในวงกว้างเนื่องจากมีผู้ถือหุ้นอยู่เยอะ
อ๋อใช่
ขณะเดียวกัน Wind Energy Holding นี่ก็กำลังจะกลายสภาพเข้ามาเป็น
เออ
สินทรัพย์
ครับ
ของนุสาสิริ
เออเออใช่
เพิ่มเติม
อ่าใช่
อีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่าใช่นะใช่ใช่
ก็นี่แหละฮะแล้วก็มีชื่ออย่างประเดชกิติอิสรานนท์
<chuckles> ครับ โอ้โห
แต่ผมเข้าใจว่าคุณประเดชเนี่ยมาอยู่ในเรื่องราวตรงนี้นะ
ไป อือฮึ
มันก็เป็นลักษณะตกกระไดพลอยโจร
อืมอืมอืมอ๋อ
มันมี detail อีกในเรื่องของคุณประเดชเนี่ย
<laughs>
คุณประเดชซึ่งวันนี้ครอบครัวกิติอิสรานนท์ก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่าใน
ของนุสาสิริ
อ่าใช่ <chuckles> เอา
นะอย่างนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้อง
โอ้โห ครับ อืม
บอกว่าเป็นเรื่องสาธารณะ
อ่าใช่
อย่างปฏิเสธไม่ได้เลย
ครับ <chuckles>
อ้าวคุณสุภชัยฮะ
ฮะ
แหมวันนี้เอาแค่2เรื่องเช้าเช้าคร่าวๆก็
โอ้โห อืม
กินเวลาไปมากพอสมควร
ครับ
wrap up กันอีกครั้งหนึ่งนะของ
อืม
Deloitte เนี่ย
ฮะ
ก็หอมปากหอมคอกันเฉพาะแต่ที่ได้นำเสนอไป ใสำหรับวันนี้
<chuckles>
แต่มันไม่จบลงเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน
อ่า
กรณีของ Wind Energy Holding
ครับ
วันนี้มีการหยิบจับเอากรณีของคุณวีระวงค์จิตมิตรภาพมาเป็นประเด็นหลักในการนำเสนอ
ครับ
หลังจากนี้ก็อยากจะให้จับตามองนะครับเพราะว่าชื่อนพณรงค์เดชเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องส่วนเกี่ยวพันกับหลายบุคคล และหลายนิติบุคคล
อืมอืม
ใน บริษัทจดทะเบียนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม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 
นะ
<chuckles> ครับ
งั้นชื่อนพณรงค์เดชเนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญของเรื่องราวตรงนี้และอยากจะให้จับตามองอย่างที่บอกว่าศาลพาณิชย์ที่อังกฤษ
อ่าฮะ ครับ อืม
ท่านใช้มาตรา 350 กฎหมายไทยประกอบการพิจารณาไปด้วย
อ่า ใช่ ครับ
นะแต่เรื่องของการโกงเจ้าหนี้
อืม
ในศาลไทยที่นพณรงค์เดชเป็นจำเลยอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมีการตัดสินอีกหนึ่งคดี
อ่า
ช่วงประมาณเดือนตุลาคม
โอ้
โกงเจ้าหนี้คดีบ้านเรานี่เป็นอาญานะ
อ่าฮะอ่า เออเออเป็นอาญา
เป็นคดีอาญานะ
อ่าใช่ใช่
งั้นประมาณเดือนตุลาคมจะมีการอ่านคำพิพากษาของคดีคดีหนึ่งที่นพณรงค์เดชเป็นจำเลยในคดีด้วย
อืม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 
นะแต่ถ้าศาลตัดสินออกมาแล้วไม่ผิดนั่นก็คือไม่ผิด
ครับ อ่าอ่า
นี่เราก็โปรยหัวไว้ให้ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ให้รอจับตามอง
ครับ
นะฮะว่าอนาคตของชายที่ชื่อนพณรงค์เดชหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
อืม
เอาจบแค่นี้ไหม
อ่าอ่าอ่าเอาทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้ <chuckles> เออนะฮะ